<laughs> พากันมาย่าง ออกกำลังกายพี่น้องจ๋าหนาวกะหนาว <laughs> ใจสู้ขนาด ขนาดหนาวหนาว ยังมีคนเล่นกระดานโต้คลื่นอยู่ข้างหน้า พู้นล่ะ พู้นน่ะอีกคนหนึ่ง ย่างมาแต่ทางพุ่น น้ำมันขึ้นยามมื้อแลง น้ำคลื่นมันสูง อันแห้งเดิกแห้งขึ้นสูงไหมคะ นี่ ว่าสิพากันย่างลงบันไดหม่องนี้ ไปย่างข้างล่าง ป๊าด คนเล่นกระดานโต้คลื่นเงือแท่ง เดินลงบันได บันไดเขาทำทางลงทางบันไดให้คนลงย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วงระยะนี้ หลาย ดูพี่น้อง มุมฝั่งโน้นที่มีอันหินยื่นออกมา เป็นมุมที่พากันไปว่ายน้ำหน้าฮ้อนเนาะ แล้วบางสิ่งก็ตาย้านเนาะพี่น้อง อุ้ย งามคักปะ ขนาดวันนี้ตีปิงปอง ไปตีปิงปองแต่3 โมงเช้าเลิกบ่ายโมง เลิกบ่ายโมงกว่าจะเก็บโต๊ะเสร็จเรียบร้อยบ่ายโมงครึ่ง พาพ่อใหญ่ไปหาหมอฟันอีก อยู่อีกเมืองหนึ่ง กลับมา แล้วยังมาลืมอยู่ <laughs> ยามมื้อเช้าแดดออก ฉันลืมว่าวันนี้เรามีตีปิงปองช่วงเช้าเนาะ แล้วว่าอู้มื้อนี้แดดออกดีพาเฮาพากันไปย่างชายหาดเนาะพะนะ ยังบ่ลืมอยู่พี่น้อง เงือดไหลพุดะพุดะพุดะ ป๊าด ป๊าดพี่น้องเราเบิ่งดู ก่อนลงมาคลื่นมันไม่สูงขนาดนี้เด้ เอาขอสิได้ถอดรองเท้ายาง ย่านรองเท้าเปียกบ่อยากซักรองเท้า แล่นแล้วพ่อใหญ่ ไม่ค่อยลืมเวลาเราพูดอะไร ถ้ารับปากหยังเฮาแล้วบ่ลืมแหม สิเฮ็ด มีน้อยมาก 10 เรื่อง 100 เรื่อง ลาวสิลืมอยู่เรื่องเดียว เทื่อเดียว มาเดินออกกำลังกายก็อยากได้คลิปลงให้พี่น้อง FC ได้ชม วิวยามเย็น ยามมื้อแลง วอริลาบีชในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย คนก็ย่างออกกำลังกายหมดมื้อล่ะพี่น้องอยู่นี่ เดินเป็นกลุ่มบ้าง เดินเดี่ยวบ้าง ถีบจักรยานออกกำลังกายบ้าง มาตกปลาบ้าง อุ๊ย วันนี้ถ้าโชคดีได้คลิปแมงกะพรุนด้วยนี่ แต่ว่าบ่น่าสิเห็น บ่น่าสิมี อู้ <laughs> เกิน อู้ พี่น้องจ๋า ลงคลิปแล้วมื้อนี้จะคลิปสั้นๆ อู้ นกนางนวล นกนางนวลมาถ่ากินปลา อู้ มันรู้จักความคัก <coughs> ละ เดี๋ยวคืนก็หอบปลาขึ้นมานะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ